ท่าฬ่อรออยู่นะอ่านี่เป็นสโลแกนที่ชาวบ้านในชุมชนบ้านท่าฬ่ออำเภอเมืองพิจิตรเขาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรและมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกตั้งขึ้นครับเพื่อให้เป็นความหมายของการที่จะฟื้นอดีตให้ชุมชนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ชุมชนตลาดท่าฬ่อในอดีตเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญเมื่อกว่าร้อยปีก่อน การเดินทางและการขนส่งสินค้าก็จะใช้ทางเรือเป็นหลักนะครับทำให้บริเวณนี้ซึ่งมีแม่น้ำน่านไหลผ่านเส้นทางสะดวกมากพ่อค้าแม่ค้าทั้งคนไทยคนจีนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก แต่พอวันเวลาผ่านไปการคมนาคมก็เปลี่ยนไปด้วยคนหันไปใช้รถยนต์เดินทางกันมากขึ้นที่นี่จึงค่อยๆหมดความสำคัญลงไปและถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ยังอยู่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือวิถีชีวิตและวัฒนธรรมโดยเฉพาะบ้านเรือนที่ก่อสร้างเมื่อกว่าร้อยปีก่อน นายวีรวัฒน์ กี่เอียนชาวบ้านในชุมชนตลาดท่าฬ่อบอกว่าวันเวลาที่ผ่านไปคมนาคมเปลี่ยนแปลงประกอบกับลูกหลานชาวท่าฬ่อที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปก็ทำให้ตอนนี้ตลาดเนี่ยเงียบเหงาซบเซาลงมากแต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่ให้คงสภาพเหมือนกับในอดีตครับ
ปัจจุบันเงียบเหงามันก็เป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยอะนะ
อ
เพืราะว่าการคมนาคมมันเจริญแล้ว
ม ครับ
เปลี่ยนจากเรือหางยาวมาเป็นรถไฟบ้างถนนหนทางก็เป็น
อืมรถ อืม
เป็นไอ้ไอ้ลาดยาง
อืมครับ
รถรามันก็เยอะขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น การคมนาคมทางเรือมันก็เลิกหายไป
อืม
สภาพบ้านเรือนก็คือมันจะเป็นในลักษณะของเรือนไม้ติดไปเป็นแถวๆอย่างนั้น เพราะว่าที่ดินที่อยู่นี่มันเป็นของวัด
อา อ๋อ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยวัดมันเจริญรุ่งเรืองมาก
อาจารย์ภาควิชานิเทศศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรบอกว่าจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าชุมชนแห่งนี้มีซอฟต์พาวเวอร์เยอะมากครับเหมาะกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนื่องจากมีแหล่งวัฒนธรรมอยู่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นศาลเจ้าแม่ทับทิมโรงเรียนจีนแล้วก็มีขนมต่างๆซึ่งพร้อมนำเสนอให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านในชุมชนเองให้ความสำคัญกับชุมชนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการจัดเวทีเสวนานะครับเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่ได้มีการสืบค้นและจากการบอกจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ให้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจและหวงแหนท่าฬ่อบ้านเกิดซึ่งชาวบ้านก็ให้ความสนใจและต้องการที่จะฟื้นชุมชนแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ